โอเคครับทุกคน ผมไม่รู้จะเริ่มยังไงดี เอาเป็นว่า ผมเอารูปนี้ก่อนแล้วกัน รูปนี้นะครับเป็น รูปที่สรุป ข้อมูลต่างๆจาก livestream ของ Wuthering Waves ที่ผ่านมานะครับ ก็จากเพจ Facebook wutheringwave.th หรือก็คือWuthering Waves Unofficial Thailand นะครับ ก็ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ทางเพจเนี่ยก็สรุปออกมาให้นะครับ มีสิ่งที่ค่อนข้างหวือหวาก็น่าจะเป็นเรื่องของตู้ถาวรนะครับ ใช้ 50 roll ในการเปิดเพื่อเอา 5 ดาวแน่ๆ 1 ตัวนะครับ แต่ว่าเป็นการสุ่มนะ แต่ว่าเราจะใช้เพียงแค่ 8 roll นะครับในการเปิดหมายความว่าเราใช้ 40 roll เพื่อเปิดให้ครบ 50 นะครับ เราก็จะได้ 5 ดาวมา 1 ตัว และตู้ถาวรที่เป็นตัว beginner นะครับ ตัวปกติ จะใช้ 80 roll ในการเปิดนะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้เลยว่าจะได้ 5 ดาวตัวไหนนะครับ เป็นตัว 5 ดาวถาวรเนาะ แล้วก็อาวุธ 80 roll นะครับ อาวุธถาวรนะ สามารถเปิดแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเป็นอาวุธอะไร นะครับ ของฟรีก็ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ รวมๆแล้ว ผมคิดว่า แจกค่อนข้างเยอะนะ ในเกมเปิดครั้งแรกนะครับ อ่ะโอเค ข้อมูลคร่าวๆพวกนี้ก็ผมคิดว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ย น่าจะสนใจในตัวของ Wuthering Waves อยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ติดตามข่าวของ livestream ที่ผ่านมาเนาะโอเค ทีนี้ผมจะพูดถึงอะไรต่อไป นะครับ อันนี้คือตัวของ livestream เวอร์ชัน global นะครับ ที่อยู่ใน YouTube นะ ก็ข่าวสารต่างๆที่เขาบอกเนี่ย ก็คือตามที่ รูปนี้ได้สรุปออกมานะครับ แต่ว่า ทำไมผมถึงอยากมาพูดนะครับ ในตัวของ livestream เวอร์ชัน global ผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ตัวของ global นะครับ เขาได้มีการเชิญ Content Creator 4 คน นะครับ จะมี Content Creator 4 คนไม่เชิงดิ ผมจะพูดว่าไงดี เอาไปว่า ใน stream เนี่ยครับ มี host 1คน host ก็คือคนที่เป็นพิธีกรนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญอีก 4 คน ซึ่ง จากที่ผมดูนะครับ 2 คนนั้น คุณ Rex Lens กับ Heavian นะครับ เป็น Content Creator คุณเซเคียนะครับ เป็นคอสเพย์แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณรีเบคก้านะครับ เป็นผู้ให้เสียงน้องหยางหยางนะครับ แล้วก็คุณท่านนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไร เป็น host ให้เรานะครับ ผมบอกก่อนเลย ผมนั่งดู global ผมไม่ถูกใจอย่างยิ่ง นะครับ ทำไมผมถึงไม่ถูกใจตัว global live stream อันนี้นะครับ ข้อมูลที่เขาให้เรานะครับ เทียบกับตัวของเวอร์ชั่นจีนนะครับ ข้อมูลของ live stream จากเวอร์ชันจีนนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาดูที่ไหนเนาะแต่ว่าผมก็ได้มีโอกาส ไปเห็นจากคุณมิสเตอร์โพกี้นะครับ ที่เป็น content creator จากสิงคโปร์นะครับ เขาไปดู live stream ของเวอร์ชันจีนมา ซึ่ง ผมก็ได้ไปดูมาแล้วแหละ มันคนละอย่างกับที่ global เขาทำกันเลยครับ เอาสรุปง่ายๆนะ global อ่ะเขามีข้อมูลต่างๆ พวกนี้เหมือนกัน แต่ว่าวิธีการนำเสนอของเขาอะครับ มันเป็นการ เรียกว่าไงดีอ่ะ ผมคิดว่ามันเสียเวลา คือเขาเอาเวลาครับ มาเล่นมินิเกมกับแขกรับเชิญสี่ท่านนี้ แล้วมินิเกมที่เขาเล่นอ่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า ถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกแหละ แต่ว่า ในฐานะที่มันเป็น Wuthering Waves Reveal Live Stream อะครับ หมายความว่าไง Wuthering Waves Reveal Live Stream คือเขาจะเปิดเผยตัวเกมถูกปะเป็นการ live stream ครั้งแรกที่เปิดเผยตัวเกมแบบ Official Launch นะครับ คือ มันควรจะเป็นการโชว์เกมหรือการเอาผู้พัฒนาเกม มาพูดถึงตัวเกม หรือโชว์ footage ของเกม หรือโชว์ gameplay ของเกม หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับในเกมอะครับ เออ มันควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม แต่ที่ผมเห็นใน global คือเขาเอา แขกรับเชิญมาเล่นมินิเกม แล้วก็สลับกับการที่เขาพูดถึงตัวเกมเนาะให้ข้อมูลของเกมนะครับ คือแบบอ่ะเอางี้ก่อนตัวผมอะไม่ชอบ เพราะว่าผมรู้สึกว่า เวลาที่ เริ่ม live stream จนถึงจบอะครับ มันประมาณ1ชั่วโมง23นาที เขาเอาเวลานั้นอะผมตีเอาง่ายๆนะแบบคร่าวๆเลย40ถึง50นาทีอะเอาเวลามานั่งทำอะไรแบบนี้ มานั่งเล่นมินิเกมมานั่งแบบ อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง เออ ผมว่าไม่ชอบเว้ย ทำไม การที่ผมนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้โชคดีเล่น beta 2ของ Wuthering Waves มา ผมก็ตามข่าว Wuthering Waves มาตั้งแต่ตอนนั้นตลอด ผมก็แบบเออดูคลิปวิดีโอของ content creator ชาวต่างชาติท่านอื่น พูดถึงเกมนี้เหมือนกัน ก็ผมก็รู้สึกอยากที่จะรู้ว่า เฮ้ยเออ เดี๋ยวเขาจะมี live stream แล้วเขาจะทำอะไรกันบ้างวะ เอออะไรอย่างเงี้ย แล้วผมมาเจอ อะไรแบบนี้ครับ คือผมไม่ได้อยากจะบอกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันแย่นะเว้ยแต่ว่า ผมไม่ชอบ และผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่า เพื่อนๆชาวไทยที่อาจจะได้มีโอกาสมาดูวันนี้ อาจจะมีความคิดเหมือนผมว่าเฮ้ยทำไมมานั่งดูไลฟ์เกมทำไมมานั่งดูคนเล่นมินิเกมแล้วมานั่งขำมานั่งหัวเราะอะไรกันวะเอ้ยแล้วไหนเกมที่เราอยากดูอ่ะไหนคอนเทนต์อะไรต่างๆที่เราอยากเห็นนะคือมันมีครับ มันมีคอนเทนต์ที่เราอยากเห็นเขาก็โชว์เรื่องของตอนเล่นจริงเนี่ยเวอร์ชัน 1.0 เนี่ยจะมีอะไรบ้างมีตัวละครให้เราเปิดมีของรางวัลอะไรบ้างที่จะให้เราได้รับนะครับ ก็ มันค่อนข้างน่าผิดหวังอะในมุมมองของผมนะคือ มันเสียดายเวลามากเลยอะแบบมานั่งดูอะไรแบบนี้แล้วแบบว่าไอสิ่งที่เราอยากเห็นคือมันได้ดูนิดเดียวเองอะแบบ แล้วถามว่าไอมินิเกมที่เขาเล่น3เกมอะคือจบด้วยอะไรสิ่งที่เขาทำในมินิเกม3เกมอะมีผลอะไรก็คือ เขาเล่นมินิเกม3เกมนี้เพื่อเก็บสะสมสติกเกอร์ที่เขาแปะอยู่ที่เสื้อเนี่ยครับ แล้วเอาสติกเกอร์เนี้ยมาวัดว่าใครได้มากสุดไอ้สติกเกอร์เนี้ยจะมีผลกับตอนท้ายก็คือตอนท้ายเนี่ยเขาจะ ตีบอส showcase กันแข่งกันนะครับแล้วก็ดูว่าใครตีได้เร็วที่สุดใครเร็วสุดก็ชนะไป ซึ่งไอ้สติกเกอร์เนี้ย คุณเล็กซ์เลนเนี่ยได้4อัน คุณเฮเวียนได้2อันและคุณผู้หญิง2ท่านเนี้ยได้3อันนะครับ คนที่ได้คุณเล็กซ์เลนได้4อันเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนสติกเกอร์ที่มากที่สุดก็คือจะไม่โดน เวลา penalty หรือก็คือ เวลาที่ตีบอสจบอะครับเขาจะเพิ่มเวลา penalty ไปตามจำนวนสติกเกอร์ที่มีซึ่งคุณเล็กซ์เลนมี4ไม่โดนเวลา penalty นะครับแล้วก็คุณเฮเวียนมี2อันโดนบวกเวลาไป15วิส่วนคุณผู้หญิง2ท่านนี้โดนบวกเวลาไปคนละ5วินะครับเพราะว่ามี3อันเท่ากัน แล้วไอ้มินิเกม3อันนี้ที่เขาเล่นมาคือมีผลตรงนี้ที่เดียวซึ่ง ผมคิดว่าไอ้เกมนี้ผม ค่อนข้างมั่นใจนะจากสิ่งที่เขาโชว์ให้เราดูคือเขาพยายามจะเทียบกับ คนที่เป็น casual ผู้เล่น casual แบบว่าผู้เล่นที่ มีเวลาเล่นเกมไม่มากหรือคนที่เล่นเกมแบบชิลๆอะครับ มาเปรียบเทียบกับ ผู้เล่นเกมเมอร์กาชาหรือว่า อาจจะเรียกว่าเป็น hardcore gamer หรือว่าคนที่เล่นเกมเป็นประจำก็ได้อะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน คนที่เล่นเกมประจำอย่างคุณเล็กซ์เลนนะครับคนนี้ผมก็ได้ตามเขาเหมือนกันเห็นว่าคนนี้เป็นคนที่ ได้มีโอกาสเล่น closed beta ทั้งหมด2อันน่าจะเป็น closed beta 1กับ2นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้มามากพอสมควร นะครับ กับอีก3ท่านที่เขาไม่เคยได้เล่นเกมนี้มาเลยนะครับอาจจะไม่มีโอกาสได้ อาจจะผมไม่แน่ใจอาจจะมีโอกาสได้เล่นบ้างไม่แน่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าประสบการณ์เนี่ยเรียกได้ว่า3ท่านเนี้ยครับเทียบไม่ติดกับคุณเล็กซ์เลนแน่นอนนะฮะ เขาอาจจะเอามินิเกมสิ่งนี้มาทำให้เปรียบเทียบเป็นในๆว่า เอ้ย คนที่เล่น เกมมาเยอะ มีประสบการณ์ มีชั่วโมงบินเยอะอย่างคุณเล็กซ์เลนเนี่ย ใช่เขาเก่งกว่าในการตีบอสนะครับ เพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือคุณเล็กเลนเป็นคนที่ชนะถูกปะ แต่ว่าในขณะที่อีก3คนนะครับ เขา อาจจะมีประสบการณ์น้อยกว่าคุณเล็กซ์เลนมากๆ แต่เขาก็ยังสามารถ enjoy กับการตีบอสนี้เหมือนกันนะ คือผมเลยคิดว่าทางคุโรเกมส์อะครับ เขาอาจจะตั้งใจเปรียบเทียบว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นแบบไหน นะครับ คุณก็สามารถ enjoy Wuthering Waves ได้เหมือนกัน ซึ่งผมก็คิดดูมันก็อาจจะเป็น point ที่เขาพยายามจะสื่อหรือเปล่าในการที่ทำมินิเกมและจบลงที่บอส challenge ตรงนี้ นะครับ แต่ใดๆก็ตาม ถ้าอันนี้มันเป็น point ที่เขาจะทำจริงๆ ผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนาะ เพราะว่า คือถ้าคุณมีโอกาสนะ คือเอาจริงผมว่าไม่ต้องหรอก ดูแล้วเสียเวลา คือคุณดูแล้วคุณหลับอะ แน่ๆ หรือแบบคุณจะเบื่อแบบ คือคุณดูแล้วคุณเบื่อแน่ๆ ไอ้มินิเกมที่เขาแบบเอามาให้เราดูนะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีผู้ชมบางคนที่ enjoy กับอะไรแบบนี้ นะครับ enjoy กับการที่ เอาลูกโป่งฮีเลียม มาสูด นะครับ แล้วก็พูดบทที่ตัวละครเขาหยิบได้ แล้วพยายามพูดแบบให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำเท่าที่เขาจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย มันผมดูผมก็ก็ตลกนะ แต่แบบ เพื่ออะไร คุณลองมองในมุมของคนที่แบบดูไลฟ์อะครับ อ่ะ ผมขอยกตัวอย่างช่องเทคโทนละกันนะครับ คนนี้นะครับเป็น สตรีมเมอร์นะครับสายเกมกาชาเหมือนกัน เขานั่งดูวันนี้กับแชทของเขาแล้วก็ ช่วงที่เขาดูเนี่ยคิดว่าคนดูตัวของ Wuthering Waves Livestream เนี่ยครับมีประมาณ 30,000 ถึง 40,000 คน เขาพูดเอาไว้ว่าคุณละเกม คุณเอา คนดูประมาณ 30,000 ถึง 40,000 คนน่ะ มานั่งดูอะไรแบบนี้หรอ ทำไมคุณไม่เอาเวลามานั่งโชว์เกม หรือพูดถึงเกม มาโม้เรื่องเกมคุณก็ได้เรื่องของ Developer ว่าแบบ passion ของเขาในการทำเกมนี้ขึ้นมา หรือเอา stream ของจีนมาใส่ซับอะไร title อังกฤษก็ได้ ทำไมเขาถึงมาทำอะไรแบบนี้ นะ คุณเทคโทนเขาพูดไว้ประมาณนี้แหละผมก็เห็นด้วยว่าทำไมเขาถึงไม่ทำแบบนั้น ตอนที่ผมดูทีแรกผมก็ไม่เข้าใจแต่ก็อย่างที่ว่าก็คือเขาอาจจะเอาโซคอมิเกมคือมาจบตอนท้ายเนี่ยว่าเขามาตีบอส challenge นะครับ ก็ เอาเป็นว่า สรุปนะครับ ผมอยากจะสื่ออะไร นะครับ ในฐานะของคนไทย ที่สนใจเกมนี้นะครับ live stream ที่เขาทำตัวนี้เนี่ย ผมผิดหวัง นะครับ ความ hype ที่ผมมีกับเกมนี้ เรียกได้ว่า drop ไหมก็ drop แหละ แต่อย่างไรก็ตามคอนเทนต์ที่เขาพูดถึง เนื้อหาของเกมที่จะเปิดใน 1.0 นะครับ มันก็ยังน่าสนใจอยู่ดี แล้วก็ผมก็คิดว่ายังไงผมก็ยังเล่นเกมนี้แหละ แต่ว่าในฐานะที่เป็น stream ครั้งแรกที่เปิดเผยเกมอะครับ มันไม่น่าใช่การที่เอาคนที่ไม่ค่อยรู้จักกัน 4 คน มานั่งเล่นมินิเกม มานั่งคุยแล้วแบบว่ามันรู้สึกเหมือน force อะครับ คือรู้สึกฝืนนะครับ ผมดูแล้วมันรู้สึกฝืนมากๆในการที่แบบเขามานั่งทำอะไรแบบนี้ เนาะแต่ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ เขาอาจจะ enjoy กับสิ่งที่เขาทำก็ได้นะครับ แต่ในฐานะของ ผมแล้ว ผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยที่ เขาทำแบบนี้ นะครับ ในฐานะของการ stream ครั้งแรกของเกม คุณก็คุณพูดถึงเกมหรือเปล่า หลังจากนี้ผมคิดนะ ผมขอเลยนะผมหวังไม่ใช่ผมขอ ผมหวังนะครับ ผมหวังว่าทางคุโรเกมจะได้รับ feedback จาก ชาวต่างชาติไป ไม่มากก็น้อย คือถ้าดูจากคอมเมนต์นะครับ ผมก็คิดว่าเขาคงได้ feedback แล้วแหละว่า ชาวเกมเมอร์ส่วนใหญ่ที่ดู live stream global นี้ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ นะครับ ไม่ค่อยพอใจกับตัว กับ production ที่เขานำเสนอในครั้งนี้สักเท่าไหร่ ก็หวังว่า live stream ครั้งหน้าในการที่จะอัปเดตเวอร์ชั่นต่อไป 1.1 หรือว่าอะไรต่างๆ ก็ตามที่เขาอาจจะทำขึ้นมาก็ขอให้ ไม่ทำประมาณนี้เนาะ สิ่งที่ผม ไม่ชอบแล้วอะไรมันทำให้ผมมาพูดคลิปในวันนี้นะ อะไรทำให้ผมอยากมาพูดตรงนี้นะครับ ผมเป็นผู้เล่น Genshin Impact มาก่อน และผมจำได้นะครับ อันนี้ผมขอพูดในส่วนของผมแล้วละกัน ผมจำได้นะครับ ตอนที่ Genshin Impact เขา stream 2.0 นะครับ ไม่ใช่ Genshin Impact 2.0 มันจะเป็นฉลอง 2 ปีอะครับ หรือ 1 ปีเนี่ยแหละ เอาเป็นว่า ผมขอพูดประมาณนี้แล้วกัน ตัวของ Genshin Impact ปีแรกนะครับ ผมจำได้ว่าเขา stream อยู่ใน Twitch นะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ว่า ตัวของ live stream เนี่ยเป็นคนละแบบกับของจีน นะครับ ของจีนเนี่ย ทางคุณต้าเหวยนะครับ ที่เป็น CEO ของ miHoYo เขาออกมา run ตัว live stream แล้วก็ ใน setting ของ production live stream นั้นเนี่ยครับเป็นการพูดถึงตัวเกมหมดเลย แต่ของ global นะครับที่ฉายอยู่ใน Twitch นะครับผมจำได้เลยว่ามันมีคนดูประมาณแสนคนน่ะ แสนคนดู Twitch live stream ครั้งนั้นนะครับ ผมจำได้เลย เขาเอา ผู้ให้เสียงอังกฤษของแต่ละตัวละคร มาพูดคุยกัน นะครับ ในขณะเดียวกันเป็นการพูดคุยกันที่แทบจะไม่พูดถึงตัวเกมเลย เขาเอามาพูดถึงแบบขอบคุณ แรงสนับสนุนอะไรต่างๆ แล้วก็ เหมือนอย่างเงี้ยครับ เหมือนมินิเกมเนี่ย เหมือนมินิเกมของ Wuthering Waves อ่ะ มันเอาไปว่ามันอารมณ์เดียวกันเลยอ่ะ แล้วผมตอนนั้น ผมไม่ชอบอย่างมาก เนาะ มันเหมือนตบหน้าคนนะครับว่า เฮ้ย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเกมอ่ะ คุณไปดูของที่อื่นนะ ตรงนี้เรามาทำแบบนี้กัน ซึ่งผมจำได้ว่าณตอนนั้นมันก็เป็นดราม่าว่าตัวของ live stream อันนี้ ผมขอพูดไว้ฟังหูไว้หูนะกัน ที่ผมได้ยินมานะครับ live stream ของ global ณตอนนั้นเนี่ยจริงๆเขาก็จะให้เป็นซับไตเติลอังกฤษ แล้วก็ให้คุณต้าเหวยมา run เนี่ยแหละ คือเหมือนกับว่าเอาของจีนนะมาใส่ซับอังกฤษ แต่มันมีข้อผิดพลาด เขาก็เลยติดต่อทางคุณ แซกอากิล่านะครับ คนที่ให้เสียงภาษาอังกฤษของเอเธอร์ นะครับ ตัวของMC หลักชายนะครับ มา run งาน live stream ในตอนนั้นแทนนะครับ ซึ่งณตอนนั้นก็โดน ผู้เล่นด่าอย่างหนัก นะครับ ซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมผมอยากมาพูดนะครับ ในขณะเดียวกันที่ผมเห็นภาพนั้นเกิดขึ้นกับ Genshin Impact ปีแรกมาแล้ว แล้วทำไมผมถึงมาเห็นภาพนี้อีกใน Wuthering Waves นะครับ ในฐานะที่เป็น Wuthering Waves Reveal Livestream ตัวแรก ทำไมผมถึงเห็นภาพซ้อนแบบนั้นใน Genshin Impact 1 ปี นะครับ ผมเลยอยากมาพูดตรงนี้ เพราะว่าผมไม่ชอบเป็นอย่างมาก เอาเป็นว่าใครก็ตามนะครับที่รอดาวน์โหลดตัวเกม นะครับ ก็สามารถรอ pre download ได้ในวันพรุ่งนี้ นะครับ แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะเปิดนะครับในวันที่ 22 ก็คือวันพุธนะครับ วันพุธนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับก็ไปเล่นกันได้นะครับ ตัวของเพจนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของเพจนี้เอาไว้ให้นะครับ ก็เป็นตัวเพจของ Wuthering Waves Thailand Unofficial นะครับ ก็ทางเพจนี้เขาก็จะพยายามรวบรวมข้อมูล แล้วก็ คอยอัปเดตข่าวสารให้กับ เกมเมอร์ชาวไทยนะครับ ที่สนใจในตัวของ Wuthering Waves นะครับ ก็ นะขอให้ทุกท่านสนุกกับ Wuthering Waves นะครับ ในส่วนของตัวคลิปนี้เนี่ยผมก็ เอาจริงผมก็ไม่อยากจะ เอาจริงผมเสียดายนะที่ผมต้องมา พูดอะไรแบบนี้แต่ ผมขอพูดหน่อยเถอะคือมันไม่โอเคกับผมมากๆเนาะ ส่วนใครคิดเห็นยังไงนะครับในส่วนของตัวเกมหรือว่าตัวของ live stream ตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันว่าคุณชอบแบบนี้หรือไม่ชอบแบบนี้นะครับคุณตั้งหน้าตั้งตารอตัวเกมนี้ไว้ขนาดไหนนะครับก็มาพูดคุยกันได้นะครับ